โดยพ่อแม่พ so ี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊วยสุขสุขคนเด้อเนาะมาพูมาพ่อกับบูจิตคือเก่าอีกแล้วเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะคือมื้อนี้เนาะทางบูจิตเองกับพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่วัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เพราะว่ามื้อนี้เนาะทางบูจิตเองพาพ่อแม่พี่น้องมาทําบุญมากับไหว้ขอพรพี่น้องเอ้ยมาเอาบุญเพื่อเด้อมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าเป็นวัดนานาแห่งหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องก็คือกระซังตั้งขึ้นมากะ สองปีสองปีนี่แหละเพื่อนว่ะน้องพ่อพี่น้องแต่กามีปลูกศรัทธาหลายหล่ๆน้องพ่อพี่น้องเลยเดี๋ยวจีว่าเดี๋ยวทางบริจิตเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปส้มบิ่งเนาะว่าทางวัดเพ่นมีอยังเนยพี่น้องเลยจากในก็เดี๋ยวมาติดตามรุ่่มน้ำกันเด้อน้องพ,อพี่น้องตอนนี้กาใช้โทรศัพท์ของบริษัทพันธุ์เบก่อนเด้อน้องพี่น้องเอาจากในกนามีแต่ว่ามียังมีอย่างกาดต่อไปหาทางทีมง,งานเขาเนานนะสำหรับ บอจิตเองตอนนี้ก็ยังเนาะ้อพี่น้องยังบวามสามารถเขาระบบเฟซบุ๊กเขาได้และกาบความสามารถเขาระบบทางไลน์ได้เนาะ้อพี่น้องมีแต่เขาได้แต่ทางยูทูบอย่างเดียวพี่น้องเลยนอกจากนั้นก็มียังการประสานงานกับทางทีมงานเขาได้เด้อเนาะ้อพี่น้องโอเคสํานักพี่น้องเดี๋ยวทางบอจิตเองสิไปอ่านภาพ่อแม่พี่น้องติดตามมาชมเบิ่งบรรยากาศรอบๆตอนค่อยคยำยามแดงเด้อเนาะ้อพี่น้องโอเค โดยน้องพ่อพี่น้องก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะนี่แหละพี่น้องบรรยากาศตอนค่อยทำน้ำแดงค่ะพมกินอิ่บ๊จิตเองนะไปกบบาบใบขอพรอ,อยู่ที่อันอ่าพระพุทธรูปเนาะอ่าองุ่ใหญ่ได้ละพี่น้องเลยกับตัวอขอพรจากเพิ่นพี่น,อนอ้องเลยฮะขอเพิ่นคุ้มครองเนาะอันนี้ก็คือทางบา๊จิตเองเนาะพ่อพี่น้องมาแต่เบียกเนาะมาแต่เบียกมาแต่งานผ่านมาทางนี้ก็เอา้าอาบุญพรจะถึงได้ละพี่น้องก็ถือองวบกาสนี้กับมา ามาก,กับใบขอพรเนาะอาน้ำสิ่งชักชิดท,ที่าพระพุทรศาสนาอยู่สถานที่วัดแห่งนี้แหละพี่น้องเลยกะดีมุกดีใจเนาะพ่อพี่น้องกะอ้ยน้องพ่อพี่น้องสุดยอดหลายเนาะผลุนๆไปเถอะถือว่าขนาดน้องพ่อพี่น้องมีพระยานาคเนออาะจงตนเนอะอาะที่ว่า ต่างสง่าราศีอยู่ที่วัดแห่งนี้พี่น้องเลยใหญ่ๆเนาะแล้วก็จะเป็นทางหุบปั้นประจิตกระบอกประถุเดี๋ยวสีผาพระเมพี่น้องไปเบิ่งเนาะก็เอิ่นมาจังไดเนาะแต่ว่าจากที่เบิ่งเนี่ก็อาจจะเป็นทางยักษ์เนาะพราพี่น้องตัวนี่ด็เนาะพราพี่น้องนี่ด็อันนี้จะเป็นทางหุบปั้นพญานาคเนาะพราพี่น้องเอ้ยนี่ด็เนาะอ่า สุดยอดเลยมีทั้งเบาะคำเบาเบียดน้ำเนยพี่น้องที่ว่ามาไหวเนาะมากับไหวมาทำกันนี่เลยพี่น้องทั้งทีมงานเฮาเนาะการเสียหายทั้งเบาะคำเป็นเป็นมือกองให้ยู่นี่แหละพี่น้องเลยการสำหรับวันนี้กาโอ้ยน้องพี่น้องกาดีมุ่งดีใจแต่ว่าโทรศัพท์นี่กาคือเบาเนาะพี่น้องอ้าวการในกามีแต่ว่าติดตามรับชมมา

กุพันอ่าวันหยาแน่ก่อนพี่น้องเลยโอ้ดูดูนี่ดิเหรอพี่น้องใหญ่ใหญ่เนาะใหญ่ขนาดอืมอืมอืมผุนผุนพี่น้องพี่น้องถือว่าเติบหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนอ่าคอยคำยำแดงพี่น้องป๊อผุดผเนาะเต๋อว่าตั้งสง่าเจิ้นเทินอยู่พี่น้องเลยอ่านี่แหละน้องพอพี่น้อง ใช่ทางบอคําเพิ่นมาจับกล้องให้นี่แหละเดี๋ยวชียืนอยู่ทางกลางๆนี่เนาะหาจาับกลอแต่หุบก้อนพี่อ้องก็หาจาดึกจังหน่อยเนะาะหาก่อนจะได้พากันเมื่อ,อกี้เก็บภาพมาเป็นที่จดึกไว้เนาะ <laughs> เพราะว่าเราก็ได้เข้ามาแล้วพี่้องเลยเดี๋ยวการชี้พาพ่อแม่พี่้องไปอ,อยู่พุ่นเดอน้อเนาะพ่อพี่้องสิไปเบิ่งอยู่ทางนาดูปัน่นทางนั้นก็ถือว่าใหญ่ nhay nhay พอสมควรอยู่อืม

ย้ำมาซึ้งกลางอีกหนึ่งหนึงโอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพวงเนาะพอดงเนาะพวงดีเนาะอพีน้องแจ้งยังบ่รับแจ้งอยู่เนาะเน่ยเาอ้ยโอเคสามนี้เอาทางที่กันโอเเนาะพอ่น้องพันยงบท้ายในเล็บพื้นเนาะกห้เจ้า้องหบ่เออได้งเนาะได้แหลปนาเปีเนาะขอบใจมาขาใด้ยคือฝนเาแน่ยเนาะเพราะมีอนุภูทธา จาทางประเทศอินเดียแมนแมทางประเทศอินเดียน้ำเน่นว่าทางฝรั่งทางอินเดียหน่อยทางมว่าอยท่นมา่ยต้องมีัาแบบว่าสี่พันคนมาสมโพธิอพระมาสมทบสมโพธสมโพธิตอนสมโพธิพระอันนี้ดียรัิบร้อยเบดเดย์สมโพธิเลบด์เดยพี่น้องเลยสี่พันคนฝนว่าจะมีาส เพิ่นอันนี้เนาะโดยเพื่อนสมโวรที่บ้านเล้วเนาะเติบนึงอันนี้คือใสิใลุ่มหลายพอนสมควรหลายหลายเนาะต่อไปเพื่อนก็ตรพัฒนาเรื่องนี้เนาะแต่ว่ามีรายลเข้ามาเพื่อนก็ตรบริหารด้วยอัาพัฒนาในล้านแบบพื้นีดนะแล้ับไปยุพุ่นอีกเนาะป้าวัดวัดนะยุพุ่นวัดนี่ยมันกว้างขนาดเบิ่งพี่น้องมาเดี๋ยวสีนามา อ่าใช่เนาะแห่ทังหมดแม่พี่น้องอ่าได้อ่าครับได้ชมเบิรงเนาะอันนี้ก็ได้ครับมาใส่รอะทัวร์มาได้ทัวร์เบอร์เล็บบอโดยโอ้โดยเดี๋ยวเบอจิ๊กเข้าไปกราบก่อนเนาะพี่น้องเป็นหนึ่งเด้อกันเดียวเด้อเนาะพี่น้องเลยอ่าโดยโดยเด้มาเลยพี่น้องขออ่าขึ้นมากราบไหวอยู่นี่ก่อนเนาะอ่าเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องได้ในี่เดียวกันแล้วเป็นอย่างเนาะ ก็คือสีประมาณนี้เนาะกได้ขามากับไหวขอพ่อพี่น้องอย,ออยอู่ทีนน่วัดนีก่ก็ถือว่าทำุญจิตองก็ถือว่ารี้อยนึออ่พี่น้องคุณเนาะถือว่าเห็นเนี่กัเป็นตาสอนพี่น้องพื้นทีเปินกว้างกว้างเนาะคุณเด้นพี่น้องย อ่าเดี๋ยวซีไปทางนั้นอีกแน่นะเพราะพี่น้องพุ่นพ่นกาตอนค่อยคำน้ำเล้งน้องเพราะพี่น้องก็คือซีประมาณนี้แหละนะอืมพี่น้องอเป็นวัดเนาะพระใหญ่พียยนพ่น้องเลยอ่าโตอขอท่าขอท่าเนาะงเพราะพี่น้อง น no. oh no? ี a a jaar jaar ่เด an ี๋ยโอ้ยสุดยอดสุดยอดเดีพี่น้องเลยนี่เดีเนาะได้มาแดีวพี่น้องก็เดี๋ยวสิหาพาทุกคนเนาะอ็มาหาเนาะเดี๋ยวก็สิมากลับไปขอพรอาน้ำเพลินนี่แหละเนาะขอให้ทั้ง สิ่งศักดิ์เพิ่นปกปักรักษาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่เด้อเนานะคือจะเป็นทางบริเวณวัดเนาะพ,พู่นนะพนี่น้องเอ้ยกวงกว้างเนาะพุ่นไอเดียวบ่ิจิเดิองชีเขาไปกราวใบก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าเป็นหนึ่งเด้อโดยพี่น้องเอ้ยก็คือสีประมาณนี้เด้อเนานะได้กราบไหวใบขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทแล้วเดี๋ยวสีผ้ากันเมื่อได้พี่น้องเอ้ยบบนี้ก็ได้ปลาตัวมีต้นไม้ใบหญ้าเนาะนะสิ่งที่ว่าเพิ่นเอามา ปลูกเอ้ไว้เนาะพอพี่น้องนี่เดีย๋ยวนอ้อนี่เด้พี่น้องพอเห็นเนี่ยกะงามเนาะงามในหูในตาพี่น้องเลยนี่นี่นโอชุดยอดชุดยอดพี่น้องเลยปุน่นอยู่ที่เมืองอาดชัพังทองเด้อเนาะพอพี่น้องอันนี้ก็จะเปลี่ยนบอลขันเนาะที่ว่าทางเป็นเสียบบันไดเป็นเสียบบันไดนี่แหละพี่น้องตอนต่อไปนี่เนาะหมายถึงจีเทบัสอยู่จากจีบจิตเบิ้งหนึ่งก็ได้เจ็ดบอลแห้ทางน่า ผู้คนเนาะกลับมามากับใบบูชาหลายอยางอยูเบิงนี่ก็ได้เพราะว่าเป็นวัดที่ว่ากําลังเริ่มต้นฮ็ตใหม่นาะพี่น้องแต่ก็ได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าตัวชุดยอดหลายสุดยอดหลายพี่น้องเลยอก็คือสีประมาณนี้นอพี่น้องจังได่จังไดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ว่าเบิ่งนาะคลิป ของบูจิตในครั้งนี้เนาะพ่อพี่น้องจากใน,นกาขอให้บุญคำนำสูนะ่เนาะหาสาธุสาธุสาธุนำเด้อเนาะพ่อพี่น้องขอใหอ้สิ่งที่ทิศปกปักรักษิ์สาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบขขื้องสู่ทุกคนเป็นห่วงเป็นใยเนานะขอให้คุ้มครองสิ่งที่ทิศคุ้มครองเนาะเอฟซีทุกคนเนาะพ่อพี่น้องเอเยนะ้ยเนาะจากใน,นกามีแต่ว่าขอให้อยู่ดีไม่เฮงกันไลยพี่น้องเอ้ยขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อน้องพ่อพี่น้องอคลิปนี้พิดาลาดประการใดทางบุญจิตเองกับขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายหลายน้องพ่อพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะหาทางบุญจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีน้องพ่อพี่น้องพอพ